สวัสดีเพื่อนพี่น้องครับ กลุ่มใหม่เดินไปด้วยกัน และในนามของกลุ่มพรรคใหม่ <coughs> สืบเนื่องจากกรณี ข่าวคลึกโครม ต้องบอกว่าข่าวคลึกโครมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ อันนี้เราจะพูดในนามของ ประชาชน ผู้รักในความถูกต้อง ผู้รักในความทัดเทียมกันเสมอภาคกัน พี่หนุ่มขอเป็นตัวแทนนะครับ ของกลุ่มพรรคใหม่ และของเพื่อนพี่น้องร่วมอุดมการณ์คือกลุ่มนักรบด่านเถื่อน ขอเสนอแนะ ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และเจ้าหน้าที่ฝ่ายสาธารณสุข ทุกอำเภอ ทุกตำบล ทุกจังหวัด ตั้งทีมกันขึ้นมาครับ ตรวจเยี่ยวพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสน.เนื่องจาก เจ้าหน้าที่ตำรวจคือผู้บังคับใช้กฎหมาย คือผู้ที่ ต้องมีหน้าที่ตรวจตา นะครับ ป้องกัน และปราบปราม การค้าขายยาเสพติดนะครับ พี่หนุ่มไม่เห็นด้วยในการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำตัวเป็นสาธารณสุขทำตัวเป็นฝ่ายปกครองนะครับ มาตั้งด่านตรวจเยี่ยว เต็มไปหมด ทั้งที่แม่งเป็นอะไรที่ทุเรศทุลัง นะตั้งด่านริมถนนไม่ถูกสุขลักษณะ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ แม่งผิดพรบความสะอาดนะ ให้ไปยืนเยี่ยวอยู่ในสถานที่สาธารณะริมถนนเนี่ยถ้ามีคนแจ้งแม่งต้องโดนค่าปรับหรือไม่ก็โดนทั้งจำทั้งปรับนะครับไปเยี่ยวหน้าบ้านใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ไปเยี่ยวไปขี้หน้าบ้านใครสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งด่าน ริมถนนสาธารณะฟุตบาททางเท้า และให้ประชาชนไปเยี่ยวในที่สาธารณะ ทิ้งขยะนะครับเศษสิ่งปฏิกูลที่ใส่เยี่ยวที่ใส่ขี้ที่ตรวจเยี่ยว ถุงมองถุงมือ ทิ้งไว้เต็มไปหมดเกลื่อนกลาดข้างถนนข้างฟุตบาท ซึ่งถ้าทำจริงๆเจ้าหน้าที่ผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วทำให้แล้วมาสั่งให้ประชาชนยืนเยี่ยวเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบเป็น 2-3 เท่านะครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับพี่หนุ่มอยากจะแนะนำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ แสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับ จัดทีมฝ่ายปกครองปลัดในอำเภอ ในพื้นที่พร้อมสาธารณสุขเข้าไปตรวจเยี่ยวทุกสน.ของท่านท่านพามาเลยมาตรวจเยี่ยวเพื่อความกระจ่างความชัดเจน เพราะท่านเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายและท่านมาทำผิดซะเองเนี่ยประชาชน เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไว้วางใจ นะครับที่เราเห็นผ่านมามันเป็นเช่นนี้ ขอประทานอภัยเจ้าหน้าที่ตำรวจในโรงพักทุกสน.ที่ท่านปฏิบัติตน เป็นตัวอย่างที่ดีงาม แต่ท่าน กลับเพิกเฉยละเลยผู้ร่วม อาชีพของท่านเอง ท่านจะต้องติดตามดูแลนะครับความเคลื่อนไหวความเป็นไป เจ้าที่ตำรวจในทุกสน.ของท่าน ฝากไปถึงผู้กำกับทุกสน.นะครับ ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ของท่านลูกน้องของท่านบุคลากร ในองค์กรของท่าน มีพฤติกรรม เหล่านี้หรือเปล่า ท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจครับตั้ง ทีมฝ่ายปกครอง และสาธารณสุขเข้าไปตรวจเยี่ยว สน.ของท่าน ให้มันกระจ่างถามออกมาสื่อสารออกมาให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็น ว่าของเรามันปลอด เราไม่มีผู้ค้าเราไม่มีผู้ขาย ถ้ามีท่านจะต้องจัดการให้มันอย่างชัดเจน ข่าวหลายๆข่าวที่เราเห็น จับใบกระท่อมได้ 4-5 ใบ ท่านออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว จับกัญชา 3-4 ต้นท่านออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว อันนี้จับยาไอซ์ได้ภายในสน.ยังไม่เห็นมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ มีบ่อนมีซ่องที่ไหน ฝ่ายปกครองหรือฝ่ายอะไรไปจับย้ายห้าเสือ อันนี้มีการค้าขายกันภายในโรงพักหน้าโรงพักบริเวณโรงพัก ทำไมไม่ย้าย ทำไมไม่ย้ายห้าเสือ การค้าขายยาเสพติดหรือการเสพสารเสพติด มันเป็น อะไรที่มันรุนแรง หลายแรง มันคือการบ่อนทำลายชาติบ้านเมือง เจ้าที่ตำรวจมีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด จับคนค้า นะครับป้องกันคนเสพ จับคนเสพได้ ส่งบำบัด เพื่อรักษา มิใช่ การจับคนเสพได้แล้วมันคือขนมหวาน โอนเงินเข้าบัญชี อย่างที่เราเห็นเราไม่ได้พูดโดยที่มันไม่มีหลักฐานนะครับ ทั้งข่าว ที่มันออกมาเป็นรายวัน เจ้าหน้าที่ รีดไถเงินประชาชนผู้เสพยาเสพติด มันไม่ใช่ครับ ผู้เสพคือผู้ป่วย เมื่อคุณจับได้แล้วคุณต้องส่งตามกระบวนการ ไม่สามารถไปรีดไถเงินเขาได้ นะครับก็ขอให้ทำให้มันถูกต้องในเมื่อท่านเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านต้องทำให้มันถูกต้องตามกระบวนการ1 2 3 4 5ทำยังไงทำตามนั้น แล้วถ้าจะให้มันโปร่งใสบุคลากรในทุกสน.ทุกองค์กรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามยาเสพติดท่านจะต้องโปร่งใสก่อนโดยการแสดงตนเอาให้มันชัดเจน มาตรวจเยี่ยวกันให้เห็นใครลาใครป่วยไม่ได้ เพราะมันมีอยู่ใน DNA ถ้าไม่มั่นใจคนนั้นไม่ยอมมาตรวจเยี่ยวตรวจ DNA แม่งเลย มันจะได้ย้อนหลังกลับไปได้หลายๆเดือน ชัดเจนนะครับ ท่านต้องโปร่งใสก่อน เห็นข่าว ไม่มี ใครรับผิดชอบ ใครจะต้องออกมารับผิดชอบบ้างนะครับในเรื่องพวกนี้ โอเค บางคนถามว่า ถ้าญาติพี่น้องเรา แล้วเราต้องรับผิดชอบด้วยไหม มันคนละประเด็นเว้ยเฮ้ยมันตักคนมันคนละประเด็นคนละตรรกะ ในเมื่อท่านเป็นผู้พิทักษ์รัฐ ท่านเป็นผู้พิทักษ์ กฎหมาย กฎหมายอยู่ในมือท่านท่านจะจับจะปรับใครก็แล้วแต่ท่านจะต้องโปร่งใสก่อน คนที่เป็นเจ้านายคนที่เป็นหัวเรือใหญ่คนที่เป็นผู้บัญชาการต้องรับผิดชอบนะครับเพราะผมก็อ่านผมก็ดู มาจากผู้บังคับบัญชาของท่านเองนั่นแหละครับ ออกมาให้ข่าว ออกมาตั้งประเด็น ว่าถ้าลูกน้องท่านมีปัญหา ท่านจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ก็แค่นี้เองครับผมก็แค่ตั้งปัญหาตั้ง status ไว้ว่าลูกน้องมีปัญหาเจ้านายก็ต้องรับผิดชอบสิครับ เห็นคนรับผิดชอบหรือยัง แล้วมันค้าทั้งค้าทั้งเสพภายในบริเวณโรงพักด้วย คนอื่นเขารู้กันหมด เจ้าหน้าที่ท่านนี้เข้ามาทำงาน2 ปีแล้ว ท่านเคยสังเกตพฤติกรรมของลูกน้องท่านไหมครับ ท่านละเว้นหรือเปล่า ท่านไม่ปฏิบัติตาม คำที่มันเป็นเจ้านายจึงถูกต้องหรือเปล่า ต้องดูแลทุกสุขลูกน้องท่านเป็นอย่างดี ใครมีปัญหาท่านจะต้องดูแลควบคุม จนให้มันกระจ่างออกมาโดนจับคาโรงพักเนี่ย ท่านจะเอาหน้าไว้ที่ไหน แล้วท่านจะมาตั้งด่านตรวจเยี่ยวประชาชนเขาทั่วไปทำไม ในเมื่อต้นตอมันอยู่ที่ พวกท่านเอง